ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละ
ยกโคโตกาวเรื่องราวเทียนซา
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละเรื่องราวเทียนซา
ยกโคโตกาว
เรื่องราวเทียนซา
ปีเออโตกาว
เรื่องราวเทียนซา
ตั้งแต่ก่อนมาข้าวซาล่อเทียน
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละข้าวซาล่อเทียน
ตั้งแต่ก่อนมา
ข้าวซาล่อเทียน
ปีเออก่อนมา
ข้าวซาล่อเทียน
เป็นบุญยิ่งใหญ่ปานู ลุงเวน
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละปานูลุงเป็น
เป็นบุญยิ่งใหญ่
ปานูลุงเป็น
ก็ตึง ปีกล้วยล่อเทียนทุกปี
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละล่อเทียนทุกปี
ปีกิดปีกล้วย
ล่อเทียนทุกปี
ตั้งกุมตั้งยาวเทียนก้าวปันซา
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละเทียนข้าวปันซา
ตั้งกุมตั้งยาว
เทียนข้าวปันซา
อาเออกลุ่มยาว
เทียนข้าวปันซา
พอดัดดิ้นนำมาก้าวซาตีนี้
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละข้าวซาทีนี้
พอดิ้นนำมา
ข้าวซาทีนี้
พอรำรงกะ
ข้าวซาทีนี้
วัดกลางวัดเก่าก้องเราเต็มที่
ไอ้ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละของเราเต็มที่
วัดกลางวัดเก่า
ของเราเต็มที่
ปีเออวัดเก่า
ของเราเต็มที่
ปีเกใจดีเศรษฐีทุกคน
ถูกแล้วแหละจริงแล้วแหละเศรษฐีทุกคน
ปีเกใจดี
เศรษฐีทุกคน
ปีเกใจดี
เศรษฐีทุกคน ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอ สวัสดีท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พวกเรามาจากศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการสร้างสรรค์ความรู้ ศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการสร้างสรรค์ความรู้เพื่อการพึ่งตนเองนะครับ ของคณะศึกษาศาสตร์ม.ทักษิณนะครับวันนี้พวกเรานำเสนอโครงการรู้รักสืบสานเพลงเรือแหลมโพธิ์ครับ เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าในปัจจุบันนี้ กระแสโลกาภิวัตน์เข้ามามีบทบาท ในเป็นตัว กลืนกายเอาวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ย ให้จางหายหรือว่าลดคุณค่าลดความสำคัญลง จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยณวันนี้เกิดปัญหาเกิดวิกฤตแล้ว กลุ่มของพวกเรา ได้ยึดเอาพื้นที่แห่งหนึ่งในเขตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานั่นก็คือ บ้านแหลมโพตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ เพราะพื้นที่แหล่งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะ สั่งสมปลูกฝังและสร้างสรรค์ สื่อนวัตกรรมพื้นบ้านที่เรียกว่าเพลงเรือแหลมโพนั่นเองครับ ทั้งนี้ด้วยเหตุปัจจัยทางด้านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อ ภูมิปัญญาวัฒนธรรม พวกเราจึงคิดจัดทำโครงการเหล่านี้ขึ้น อันมีสาเหตุมาบอก อันมีสาเหตุมาจากว่าเพลงเรือแหลมโพเนี่ยเป็นเพลง เรือที่คล้ายคลึงกับภาคกลาง แต่ แตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของภาษา นั่นก็คือใช้ภาษาถิ่นใต้สำเนียงสงขลาครับ และเพลงเรือแหลมโพเองก็สื่อถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ประเพณีท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ภูมิปัญญาวัฒนธรรมของคนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาได้อย่างกลมกลืนจากอดีตถึงปัจจุบัน เราอาจจะเห็นได้จากในอดีตนั่นก็คือเมื่อถึงเดือนสิบเอ็ดน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง นั่นก็คือเกิดประเพณีลากพระอ่อนลอยกระทง เขาก็เลยเอาเพลงเรือแหลมโพนี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนหรือลาก เอ่อเอา เอ่อ เรือพระจากวัดจากพื้นที่ชุมชนหนึ่งไปอีกวัดหนึ่ง ดังนั้นเพลงเรือแหลมโพมีลักษณะเด่นนอกจากภาษานอกจากเอ่อทางด้านภูมิปัญญาแล้ว ทางด้านท่วงทำนองแล้วเขาก็มีความสัมพันธ์กับ ชุมชน วัดและโรงเรียนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับที่จะเกิดขึ้นในกิจกรรมเหล่านี้นั่นคือใครบ้างครับ นั่นก็คือพวกเราทั้งห้าคนจะร่วม จมหัวลงท้ายเพื่อนำพาโครงการ รู้รัก เพลงเรือแหลมโพนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ต้องมีแกนนำนักเรียน นั่นก็คือแกนนำนักเรียน เราศึกษากรณีโรงเรียน ครูเต่าวิทยานะครับ เราต้องมีครูภูมิปัญญาท้องถิ่น คือปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เกี่ยวกับเพลงเรือแหลมโพนะครับ มีนักวิชาการตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราต้องมีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่จะต้องขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นต่อไปครับ เรามาดูนะครับว่า เมื่อกี้เราทราบกันแล้วนะครับว่าเพลงเรือแหลมโพมีลักษณะเด่นมี ปัญหาอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้ เด็กในเขตตำบลคูเต่าเนี่ยนะครับ หรือพวกเราเองนะครับ จะไม่รู้จักแล้วก็ไม่เห็นเพลงไม่เห็นคุณค่าของเพลงเรือแหลมโพนะครับ แล้วก็ขาดการสืบสานอย่างจริงจังนะครับ ไม่มีรูปแบบกระบวนการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนก็คือเป็นรูปธรรมนั่นเอง แล้วก็ปัญหาทางด้านการกลืนกลายทางวัฒนธรรมจากชาติ แล้วก็ทำให้วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป พวกเราในฐานะที่เป็นนิสิตครูสังคมศึกษานะครับ ก็เกิดกระบวนทัศน์นะครับ แนวคิดอย่างหนึ่งว่า หนึ่งนะครับ พวกเราจะต้องสรรหาคณะกรรมการอีกห้าคนมาสมทบกับพวกเราเป็นสิบ จะต้องขับเคลื่อน โครงการเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับหลังจากการประชุมวางแผนนะครับกิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับ นำไปสู่ขั้นตอนการดำเนินงานคือ พวกเราจะลงไปศึกษาเรียนรู้กับครูภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือปราชญ์ที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเพลงเรือแหลมโพเนี่ยว่าณวันนี้ เพลงเรือแหลมโพยังหลงเหลืออะไรอยู่บ้าง ประวัติความเป็นมามีบทเพลงกี่บทเพลงมีดนตรีอะไรบ้างมีปราชญ์อยู่ที่ไหนเขาชื่ออะไรเขามีแนวคิดอย่างไรกับเพลงเรือแหลมโพนะครับหลังจากนั้นพวกเราก็จะประชาสัมพันธ์โครงการ ประสานไปยังโรงเรียนครูเต่าวิทยา เพื่อเปิดรับสมัครตัวแทนนักเรียนเนี่ยมาอบรมแกนนำค่าย รู้รักเพลงเรือแหลมโพนะครับเพื่อให้เด็กเขาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในค่ายก็จะเชิญ ปราชญ์ชาวบ้านมาในค่ายก็จะมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ แล้วก็เด็กเขาได้เกิดว่า อดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเขาเป็นยังไงเขาก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรมค่ายอบรมรู้รักเพลงเรือแหลมโพนะครับ หลังจากนั้นหลังจากเด็กเขารู้จัก มีความรู้ความเข้าใจแล้วแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้ว เขาก็ต้อง ลงไปในพื้นที่โดยให้แนวคิดว่าเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างนวัตกรรมท้องถิ่นเพื่อนำองค์ความรู้มาสร้างสรรค์สื่อนะครับ พวกเราสิบคนและน้องๆก็จะลงไปอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเพลงเรือแหลมโพนะครับ แล้วก็นำกิจกรรมเอ้ยนำองค์ความรู้ทั้งหลายนั้นมาจัดเป็นกิจกรรมเป็นนิทรรศการและแสดงผลงานเด็กนะครับในรูปแบบของนิทรรศการในรูปแบบของคำขวัญ ในรูปแบบของภาพถ่ายนะครับวันนั้นเช่นเดียวกันเราก็จะจัดเวทีเสวนาภาคประชาคมนะครับ หนึ่งในนั้นก็ต้องมีพวกเราเป็นผู้ดำเนินการเสวนา มีเด็กเป็นผู้ร่วม มีครูในโรงเรียนมีปราชญ์ชุมชนมีนักวิชาการมีอปทองค์กรปกครองท้องถิ่นเขามารับฟังว่าณวันนี้เด็กเขา เห็นความสำคัญเด็กเขามีแนวคิดอย่างไรที่จะ อนุรักษ์ไว้ซึ่งเพลงเรือแหลมโพครับ สุดท้ายแล้วกิจกรรมทุกอย่างก็ดำเนินการหมด พวกเราเองก็ต้องเป็นผู้ที่จะ เอ่อคอยติดตาม รีเช็คข้อมูลต่างๆที่เราดำเนินการมาทั้งหมดว่าเด็กนั้น เขามีความรู้แค่ไหนณวันนี้ชุมชนเปลี่ยนแปลงไปจากที่เราสำรวจ อย่างไรและ สิ่งที่คาดหวังในอนาคตอย่างลึกๆหลังจากสี่เดือนนะครับนั่นก็คือว่า พวกเราในฐานะนิสิตครูนะครับ เราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้นั่นก็คือหลักสูตรท้องถิ่นเกี่ยวกับ สาระเพลงเรือแหลมโพให้เกิดขึ้นได้ในโรงเรียนภูเต่าวิทยา นั่นก็แสดงว่าพวกเราไม่มุ่งเน้นที่จะพัฒนาเฉพาะเด็กเยาวชนหรือชุมชนแห่งนั้น เรามุ่งพัฒนาทางด้านองค์ความรู้ศาสตร์วิชาการแห่งความเป็นครูได้อีกทางหนึ่งครับ แล้วก็ประการสุดท้ายหลังจากเสร็จสี่เดือน หากโครงการของเราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจาก ชุมชนโรงเรียนและองค์กรสนับสนุนภาคีทุกภาคส่วนแล้ว ปีต่อไปเราก็จะต้องจัดตั้ง ศูนย์การเรียนรู้เพลงเรือแหลมโพ ที่โรงเรียนครูต่อวิทยาให้ได้ครับ ขอบคุณครับ เงียบ
ใครจะวิจารณ์อะไรบ้าง
พี่พี่เก๋เชิญครับ
อะไรอย่างนี้
หรืออาจารย์พยอเชิญครับอาจารย์
ไม่อยากรู้ว่าเนื้อเพลงนี้เราได้มายังไงเพลงเพลงแหลมโพ
อ๋อ เพลงเรือแหลมโพก็คือฟังเอาจาก YouTube บ้าง หรือเขาบันทึกผ่านเว็บไซต์บ้าง ก็เอามา ปรับเนื้อหาครับอาจารย์
ไม่มันมันมีลักษณะตายตัวไหมว่าว่าจะต้องเป็นเพลงลักษณะเนื้อหาแบบนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือปรับให้เข้ากับจะนำไปใช้ในเนื่องในโอกาสอะไรอะค่ะอาจารย์ แก้ปัญหาโลกร้อนก็เอาเนื้อหาเกี่ยวกับโลกร้อนมาใช้รถซิ่งหาเสียงก็คือเอาเบอร์เอาชื่อคน นโยบายมาใส่ในเพลงอะค่ะอาจารย์
แล้วเราเรารู้ได้ไงว่าเป็นลักษณะของเพลงเพลงเรือแหลม
อ๋อ
อ๋ออ่ะเชิญเจ
คือ อย่างนี้ครับอาจารย์พยาวครับ ตัวเพลงเรือแหลมโพจริงๆมันก็คือกลอนแปดดีๆนี่เองครับอาจารย์พยาวแต่ว่าเป็นกลอนกลอนแปดที่ใช้ลักษณะ เขาเรียกว่า เรียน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 แบบกลอนหนังตะลุงมโนรานะครับซึ่งเป็นกลอนแปดใช้ภาษาถิ่นใต้
ร้องโต้กลอน
ในการแต่งแล้วก็จะมีคำรับ เช่นที่ว่าอาจารย์ได้ฟังเมื่อกี้ว่าโทกเหลวเล่จิงเหลวเล่นี่เป็นคำรับนะครับเป็นคำรับเสริมความไพเราะขึ้นก็คือความสามัคคีของลูกคู่กับพ่อเพลงแม่เพลงอย่างนี้ครับในในการกระบวนเพราะเมื่อก่อนเขาจะ ว่ากันบนลำเรือเพราะเมื่อก่อนครูเต่าเนี่ยก็มีสายโครงใช่ไหมอาจารย์ต้นกำเนิดก็คือเพลงเรือก็อยู่บนลำเรือก็จะว่ากันเพื่อความสนุกสนาน เกี่ยวเกี่ยวพาราสีกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังๆมาก็จะเป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆในบทเพลงเช่นงานทอดกฐินปีนี้อาชักพระปีนั้นเอาลูกสาวมานั้นแต่งกันอะไรแบบนี้ครับมีเหตุการณ์อะไร ที่ของชุมชนประวัติศาสตร์ก็เป็นเป็นเรื่องราวเป็นเป็นบทเพลงมาก็เหมือนที่ที่ก็บอกว่า อัดแต่งลูกร้อนกันบ้างเพราะว่าเป็นการรณรงค์ใช่ไหมครับโดยใช้ศิลปะวัฒนธรรมตรงนี้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารออกไปในการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ประมาณนั้นครับอาจารย์
แสดงว่าพอฟังปั๊บก็รู้เลยว่านี่เป็นเพลง
ครับผมมันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวเลยครับอาจารย์
มีเรือ
อ่าแล้ว อ่าแล้วแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญของ พอเราพอเราฟังปั๊บอ่าหนังตะลุงมโนรามันก็ร้องต่างกันแต่เพลงเรือที่ต่างจากหนังตะลุงมโนราถึงมีเครื่องดนตรีเหมือนกันสิ่งที่ต่างก็คือว่าถ้าเราดู อ่ามโนราเขารับหนึ่งวรรคเขารับสร้อยครั้งเดียว หนังตะลุง ก็มีก็ไม่ไม่มีรับแต่ก็ใช้คำว่า อ๋อหรือเหล่านี้ มโนราก็ว่าอ๋อแล้วก็มีรับครั้งเดียวแต่เพลงเพลงเรือแหลมโพมีรับสสามครั้ง อาจจะรับสามคำสุดท้าย ชื่อบุคคลสำคัญหรือประเพณีหรือกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นโดดเด่นในบรรทัดนั้นครับอาจารย์
มันเป็นมุขปาฐะมันไม่มีหลักฐานอะไรบันทึกไว้ใช่ไหม
มันเป็นมุตตปาฐะเล่าปากต่อปาก
เนี่ยผมเคยว่าไอ้ไอ้ประเพณีที่ว่ามันยังมีเรืออยู่ยังยังพายหมายความว่า อาจจะเป็นประเพณีแต่ว่าไปแห่เทียนเมื่อก่อนใช่ไหมครับแล้วเขาพายเรือตอนนี้มันยังมีอยู่
ปัจจุบันมัน มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนคือก็เดินทางทางน้ำเป็นหลักปัจจุบันมันก็มีรถรามีเครื่องบินเขาก็คงจะร้องกันไม่ทัน
เออ
ครับ
คือถ้าไปร้องไปร้องกันบนรถเขาก็เขาก็หันมามองโอ้ไอ้นี่เพี้ยนเพี้ยนมา
ครับก็จะเป็นรูปแบบเช่นเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการให้เห็นถึงว่าเพลงเรือมีความสำคัญอย่างนี้คือร้องเล่นกันในในโอกาสอื่น
แต่จะไม่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว
เรือมากกว่า อ่าครับผมเป็นการประยุกต์มาใช้มากกว่า
ในอดีตก็คือว่า ไอเนี้ยเขา เขาเขา แห่ชักพระใช่ไหมจากชุมชนนี้ไปยังวัดนั้นพี่ก็เลยบอกว่าเพลงเรือแหลมโพจะสัมพันธ์กับคน ชุมชนวัดโรงเรียนณวันนี้สิ่งนี้สามสิ่งนี้สี่สิ่งนี้เราจะไม่ให้หายไปเชิญน้องแบงค์
แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นปากต่อปาก แล้วพี่นั้นจะจะจะนำเนี่ยเพลงเรือแหลมโพเนี่ยไปอยู่ในหลักสูตรท้องถิ่นได้อย่างไร ไปไปแบบ ไปใช้ในในเนี่ยในหลักสูตรท้องถิ่นอ่ะ
อ๋อ อันดับแรกเราก็ไปรวบรวมข้อมูลถูกไหมฮะพอเรารวบรวมข้อมูลเสร็จเรารู้แล้วว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างที่จะนำมาเขียนเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเราก็จัดทำเลยหลักสูตรสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นเรื่องเพลงเรือแหลมโพ สาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใส่เลยประวัติความเป็นมาประเภทบทเพลงปราชญ์ชาวบ้านวิธีการดำรง แนวทางการรัก เป็นหน่วยการเรียนรู้ พอเราทำได้อย่างนี้มันไม่ใช่เป็นมุตตปาฐะแล้วมันมีเอกสารทางวิชาการมันเป็นการสอนและคิดว่าถ้าสอนแล้วเด็กเขารักในเพลงเรือแหลมโพเขารู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็อะไรเนี่ย สิ่งเหล่านี้หรือหลักสูตรการเรียนรู้ท้องถิ่นเรื่องเพลงเรือแหลมโพเนี่ย โรงเรียนครูเต่าวิทยา ก็คงจะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นได้เช่นเอาหลักสูตรเพลงเรือแหลมโพไปสอนที่อื่นหรือเขานำเอา ภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่อยู่ในพื้นที่นั้นมาเขียนเป็นหลักสูตรท้องถิ่นโดยดูต้นแบบจากหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องเพลงเรือแหลมโพของโรงเรียนครูเต่าวิทยาในอนาคตก็ได้ ครับ
นำข้อมูลนำข้อมูลมาอยู่ในศูนย์ของภูมิปัญญาของโรงเรียนครูเต่า ใช่ไหมครับ
อนาคต
ใช่ไหม
ครับ
ดีครับดีดี
คือคืออยากรู้ว่าที่ทำนิทรรศการหรือว่าทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเนี่ยค่ะคือเราใช้สื่ออะไรสื่อสื่อที่เราใช้ในการนำเสนอเนี่ย
อ่า
นิทรรศการเนี่ยจะเป็นคำขวัญภาพถ่ายในการเล่าเล่าเรื่อง
เราใช้อะไรที่จะทำให้น้องเขารู้สึกว่า น่าสนใจนะเพลงเรือแหลมโพเนี่ย
อืม
คืออย่างหนึ่งเราเราต้องเราต้องรู้ด้วยว่าเราเรียนเราเราต้องเรียนรู้ด้วยว่าธรรมชาติของเด็กเนี่ยมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ ถ้าไม่สนใจถ้าไม่น่าสนใจฉันก็ไม่ชอบอ่ะ นึกออกไหมคะเหมือนให้เรามาอ่านแค่เนี่ยเป็นบอร์ดมา
เป็นแค่ภาพถ่ายมัน มันไม่น่า
มันก็จะมีการแสดงละครอะไรแบบนั้นเลย
อ่านแล้ว ก็ผ่านผ่านไป
อ๋อ
คือคือ
มโนราเข้าร่วมได้ไหม
คืออยากเห็นอยากให้เด็กเห็นภาพเลยใช่ไหมคือจับต้องได้มันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ลองบางทีเหมือนถ้าเด็กเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราปลูกฝังให้เขารักได้เนี่ยมันจะมันจะโอเคมากกว่าการปลูกฝังให้คนใหญ่ๆ ลองทำเป็น เหมือนเป็นการ์ตูนทำการ์ตูนเป็นเพลงอะค่ะเด็กจะสนใจเหมือน ที่การ์ตูนเป็นเพลงหรือเหมือนพวกจ้าปินจาอะไรพวกนี้เคยฟังใช่ไหมคะนั่นแหละลองดู หนูรู้สึกว่ามันมันน่ามันน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวนี้แบบ นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยทำมีความสามารถทำสื่อตรงนี้ได้
ก็คืออาจจะ เอ่อ ทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเกี่ยวกับเพลงเรือแห่ลมโพใช่ไหม
ใช ใช่ ไม่ใช่แค่เด็กที่น่าสนใจใช่
ว่าเออ เออว่าประวัติศาสตร์มันเป็นประวัติศาสตร์เออประวัติความเป็นมาเพลงเรือแหลมโพยังไง
ลองดู ใช่
อ่ะครูมนยาท้องถิ่นยังไงอ่า
ลองทำวิดีโอหรือว่าแบบนี้ใช่มันจะน่าสนใจมาก
แล้วแล้วปัจจุบันปัจจุบันเขายังร้องเพลงในเรืออยู่ป่ะครับ
ไม่
ยังมีอยู่ไม่มีใช่ไหม
ไม่แล้ว
ไม่อะ
อยากให้ตรงเนี้ยคือลองลองแบบว่าเหมือนเหมือนเทศกาลของแหลมโพมีอะไรบ้างเราลอง ลองร้องจริงเล่นจริงในเรือเพื่อคนได้เห็นว่าเพลงเรือแหลมโพยังมีนะ สามารถทำได้ไหม แล้วถึงประกวดคือแบบมาร้องเพื่อสาธิตอ่ะให้ดูในเรือเนี่ยแบบนี้นะพายแบบนี้จีบแบบนี้นะ
ที่เอ่อตลาดน้ำผู้หญิงก็น่าจะทำได้
แต่ละกองแห่ก็น่าสนใจนะ
ใช่
เราเราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่ครูเต่าหรือว่าที่แหลมโพอย่างเดียว
อืม
เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของครูเต่า
ก็ก็โอเค
จดจดจดบันทึกบ้างยัง
น้ำไป
จดบ้างยังจดบ้างยังจดบ้างยัง
ลอยกระทงก็โอเค
จดจด ก็ ก็ก็โอเคสิ่งที่น้องแล้วก็ทุกคนแนะนำมาก็โอเคนะครับดังนั้น เราคิดว่า ปีนี้เป้าหมายเราก็คือ หนึ่งไปรวบรวมใช่ไหม มีกลุ่มตัวแทน สร้างหลักสูตรท้องถิ่นแล้วก็จัดเวทีเสวนาให้ประชาคมเนี่ยให้เด็กเขา พูดว่าแนวคิดทางเพลงเรือแหลมโพณวันนี้เขาคิดอย่างไรทางผู้ใหญ่เขาจะสนับสนุนอย่างไร ส่วน ขั้นตอนวิธีการอื่นหรือว่ากิจกรรมที่เสนอมาเราก็จะทำไปตามระยะของโครงการปีนี้เราว่าอย่างนี้ปีต่อไปเราว่าอย่างนั้นเราทำคือตาม step ครับ เราจะมีตัวชี้วัด ว่าการสืบสานการรักการรู้รักสืบสานเพลงเรือแหลมโพ ปีนี้เราวางเป้าหมายไว้ที่อะไรบ้าง ดังนั้นในแต่ละปีเราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ
มีมีมีข้อเสนออย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับที่ว่า อันนี้ที่ที่ไปทำก็คือในโรงเรียนใช่ไหมคะที่หา
ครับ
สมาชิกก็คือถ้าสมมุติว่าต่อไปอ่ะเราให้ให้ทางโรงเรียนเนี่ยจัดตั้งเป็นชมรมมันนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยก็คือว่า ก็คือจะได้มีคนที่สืบทอดเรื่องนี้ต่อไปอะไรประมาณเนี้ยสามารถทำได้ไหมหรือว่ายังไง
ทำได้ทำได้นั่นก็คือ
ใช่เพราะว่า ก็คืออย่างน้อยก็คือเป็นการอนุรักษ์ที่ว่าเหมือนสมมติ ต่อใช่ค่ะเหมือนเหมือนแบบเราเราอาจจะไม่ได้อยู่ณจุดนี้แล้วแล้วก็อย่างน้อยก็คือมีผู้สืบทอดอะไรอย่างนี้ต่อไปใช่แล้วก็เหมือนชมรมของโรงเรียนอย่างน้อยก็ต้องมีคนทำอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ก็โอเค นั่นก็ในรูปแบบที่เราบอกว่า
ทำเฉพาะโรงเรียนครูเต่าวิทยาเหรอพี่
โรงเรียนครูเต่าวิทยา
ลองลองก่อนใช่ไหมคะ
เขาเขาเขาเป็นต้นแบบ
อ๋อ
เอ่อเรือแหลมโพ
อ๋อ
ของครูเต่าที่จริงที่บางกำ กาญจนาภิเษกอะไรรัชมังคลากาญจนาภิเษกก็มีนะ
ราชมังคลา
แต่ว่า กูต่อเอยบางกำมันอยู่อำเภอบางกำแต่ ที่ศึกษาจริงๆก็คือต้นแบบหรือว่า ต้นฉบับเดิมมันอะแหล่งที่เกิดเป็นเรือแหลมโพจริงๆมันก็คืออยู่ที่แหลมโพบ้านแหลมโพตำบลคูเต่านี่แหละ นั่นแหละเพราะว่าเดิมตั้งแต่ ปลาย คลองแหลมโพนั้น มันก็ลงทะเลสาบสงขลาถูกไหมครับ อยู่ทะเลสาบสงขลาตอนกลาง จากแหลมโพมันจะเรื่อยมามันก็จะมาเจอกันที่ คลองแห มันก็บรรจบคลองอุตภเปาแต่ก่อนเขาใช้การเดินทางทางเรือมายังทะเลสาบสงขลามายังไอไอเนี้ย แหลม สนเนี่ยเขาเดินทางเรือแต่ณวันนี้เขาไม่เดินเพราะเขาเดินเขา ใช้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ หรือว่าการเดินทางแบบอื่น ลิฟต์ทำหน้าเหมือนจะถามอีกเชิญครับ
กำลังมองเห็นภาพ
แล้วก็วันที่สิบสอง ธันวา ทางศูนย์มีการประชุมวิชาการภูมิปัญญาท้องถิ่นสิบเจ็ดโรงเรียนก็จะเชิญ ตัวแทนนักเรียนมาแสดงพิธีเปิด คือเพลงเรือแหลมโพนะครับก็มีโอกาสก็เชิญที่อบจ.สงขลาสิบสองธันวานะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อเออ เราไม่เข้าไปนะ
ครับครับ
ที่มีความคิดเห็นนิดหน่อย <coughs> เอ่ คือเพลงเรือแหลมโพเนี่ย มันเป็นสื่อเนาะ คือเรากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะอนุรักษ์ ฟื้นฟูเพลงเรือแหลมโพใช่ไหมคือเพลงเรือแหลมโพเนี่ยเป็นรูปแบบ เป็นรูปแบบการแสดงใช่ไหมครับแต่พี่อยากรู้ว่าเนื้อหา เนื้อหาที่เราจะ พูดผ่านรูปแบบเนี่ย มันมันเป็นยังไงครับมันเป็นวิถีชีวิตเป็นเรื่องราว วิถีชีวิตเหรอหรือเป็นเรื่องอะไรมีในใจไหมครับว่า ว่าเนื้อหา มันพูดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าอ่าอ่าลองลองพี่ไม่แน่ใจว่าพวกเราคิดไว้อาจจะคิดไว้อยู่แล้ว
อ๋อ เนี่ยเอาเชิญน้อง
ค่ะ เพลงในเนื้อหาในเพลงเรือแหลมโพเนี่ยจะพูดถึงประวัติความ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประวัติความเป็นมาแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวแหลมโพค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นยังไงคือเขาจะเล่าเล่าผ่านบทเพลงอะค่ะ
แต่แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ระบุใช่ไหมครับว่าจะวิถีชีวิตเรื่องอะไรเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องเอ่อประเพณีอ่า
อ่ายังยังค่ะ
เดือนนี้มีประเพณีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือพี่พี่สังเกตอันนึงเนอะ พี่เนี่ยก็ไปดูไอ้ลิเกฮูลูอย่างเงี้ย
ครับ
คือลิเกฮูลูจะมีความหมายเนี่ย มันต้องใส่เนื้อความเข้าไปที่อย่างของ ที่ที่ดังๆอ่ะอะไรที่ออกทีแท็กอ่ะบ้านเราเราก็รักบ้านเราเราก็หวงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเนื้อหาในเพลงมันก็จะพูดถึงเรื่องความหวงแหนของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะพี่ก็เลยคิดถึงว่าเออถ้าเราไปจับที่ตัว สื่อพื้นบ้านอ่ะ มันเป็นแค่รูปแบบแต่จริงๆอะเนื้อในมากกว่าที่เราจะจะเอามาสร้างการเรียนรู้ถูกไหมเออพี่ก็เลยคิดไปถึงไงว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันสนุกมากเลยนะถ้าเอา เรื่องเนี้ย เป็นตัวพูด เรื่องเทศกาลต่างๆวิถีชีวิตต่างๆไล่ตามห้วงเวลาของ ของปีปฏิปฏิทินอะ อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยคิดคิดอย่างนั้น
เอ่อก็คือในอดีตเอ่อเพลงเรือแหลมโพหนึ่งเพลง
มันถูกใช้ยังไงเออ
อ่าเพลงเรือแหลมโพหนึ่งเพลงเนี่ย แต่ก่อนเขาจะใช้เพลงเรือแหลมโพเกี้ยวพาราสีคือล้อกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายคือจีบกันเราบรรดาบันเรา
จีบ
แล้วก็เพลงเรือแหลมโพบางบทเหมือนที่เราได้ร้องเมื่อกี้ก็จะพูดถึงประเพณี
ทอดกฐิน
เอ่อกิจกรรมถวายเทียนพรรษา อ่าถวายเทียนพรรษาแต่ณวันณวันนี้เพลงเรือแหลมโพ ได้ แต่งขึ้นเพื่อลดโลกร้อน
อ่า
อ่าได้แต่งขึ้น อะไรรถชิ่งอะไรที่เราฟังถูกไหมแล้วก็ แต่งเพื่อหาเสียงนะ อ่าแต่งเพื่อหาเสียงดังนั้นต่อไปถ้าเราในฐานะครูสังคมถ้าวันนี้เรารู้จักเพลงเรือแหลมโพแล้วต่อไปเราสอนวิชาพระพุทธศาสนาสมมติพุทธประวัติเราอาจจะแต่งเพลงเรือแหลมโพ เล่าเป็นพุทธประวัติ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่นั่นตรัสรู้ที่นี่ปรินิพพานที่นั่น หรือบทคำบทอะไรอ่ะ หลักธรรมคำสอนไตรลักษณ์สมมติเราแต่งเพลงเรือแหลมโพธิ์ได้ คิดว่าอนาคตถ้าเราได้เป็นครูเราคงจะทำอย่างนั้นได้
แสดงว่าเพลงเรือแหลมโพธิ์ที่พี่หมายถึงคือเป็นแค่สื่อสื่อ
เป็นเป็นแค่สื่อ
เป็นแค่สื่อวิธีการที่เราจะสื่อ
แต่พี่พี่ก็เลยในความหมายของพี่อะครับพี่ก็เลยอยากจะเสนอแนะเนาะ
ความหมาย
ครับ
ให้น้องๆอะวางแผนไง ว่าภายในระยะเวลาสี่เดือนเนี้ย ที่เราจะเอารูปแบบเนี้ย ไปสอนน้องอ่ะให้เราเลือกว่าเราจะเอาเนื้อหาอะไรบ้างมันเป็นคือคือคืออันนี้มันเป็นสื่อเริ่มต้นอ่ะมันเป็น motivation อ่ะนึกออกป่ะเหมือน lesson plan อ่ะเราสร้างแรงจูงใจก่อนใช่ไหมแล้วตัวเนื้อหาการเรียนรู้มันเป็นแค่จริงๆตัวเนื้อหาการเรียนรู้มันเป็นตัวสำคัญ หลังจากเพลงต่างหากในความคิดพี่นะไม่อันนี้แลกเปลี่ยนกันนะพี่มองอย่างนั้นพี่ก็เลยจะเสนอให้เราเนี่ยคือวางแผนให้ชัดว่าจะพูดเรื่องอะไรคือโอเคตอนเนี้ยมันเห็นแล้วล่ะเราจะพูดเรื่องประวัติความเป็นมาเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วมันเรื่องอะไรบ้างที่เราจะจะเริ่มทำในในโครงการนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้โครงการเรามันชัดว่า เราจะนำเอาเอาเพลงเรือที่มันเป็นแค่รูปแบบเนี่ย ไปสอน วิถีชีวิตเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ประมาณนั้น เข้าเข้าใจเนาะ
เอ่อดัง ครับเข้าใจครับขอบคุณครับดังนั้นขอสรุปอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าสี่เดือนนี้ โครงการเรา ที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะครับหนึ่งเรารวบรวม ประวัติความเป็นมาประเภทภูมิปัญญาท้องถิ่นเพลงเรือแหลมโพให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นในฐานะที่เราเป็นครูสังคมที่ ใช้คำว่า พอจะมีความรู้บวกกับมีอาจารย์ ในศึกษาศาสตร์ของเราเนี่ย ต้องช่วยเขียนหลักสูตรท้องถิ่นให้กับโรงเรียนครูต่อวิทยาเกี่ยวกับการเรียนการเรียนการสอนหลักสูตรท้องถิ่นเพลงเรือแหลมโพให้ได้ นี่คือตัวชี้วัด สองตัวชี้วัดที่สองณวันนี้เด็กเกิดองค์ความรู้ไม่ใช่ความรู้ใหม่นะเกิดองค์ความรู้เพิ่มขึ้นณวันนี้เขารู้ครับแต่คลุมเครือเพราะขาดการ สืบทอดอย่างจริงจังขาดรูปแบบที่เห็นเป็นรูปธรรมณวันนี้เราจะ เอาเด็กมาอบรมเรียนรู้แล้วให้เด็กเขาเสนอแนวคิดจัดตั้งเป็นเวทีประชาคมเพื่อ เพื่อสร้างองค์ความรู้เกิดความรู้เพื่อให้เด็กเขาได้เสนอแนวคิดแล้วก็ อนาคตก็คงจะฝากความหวังไว้กับผู้ใหญ่นั่นแหละไม่ว่าจะเป็น ฝากครูภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณวันนี้สี่เดือนเราขอ สองตัวชี้วัด ครับคือ หลักสูตรท้องถิ่นกับ สร้างองค์ความรู้แล้วก็เกิดแนวคิดในการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนในรูปแบบของ เอ่อผมใช้คำว่าอะไรเดีย เป็นวาระเด็กครูเต่าว่าด้วยการอนุรักษ์เพลงเรือแหลมโพอย่างยั่งยืนก็แล้วกัน สองตัว นะครับแล้วก็หากได้รับการตอบรับดีก็จะน้อมรับเอาสิ่งที่ อาจารย์ที่พี่ๆน้องๆแนะนำขับเคลื่อนก่อต่อในปีต่อไป ครับขอบคุณมากครับ มีเพิ่มเติมอีกไหมครับ